มา skill ของคิราร่า
勝つなら躊躇しない。
อ๋อเป็น skill ulti เป็นตัวเวทเหรอ
ズドン
โอ้โหปืน แต่ว่าศัตรู resist หมดเลยต้านทานลมฮะ นี่ ulti ตัว
終わらせる。
ไฟเรา นี่คือการโจมตีของยูกิโกะ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือ BLUE REFLECTION SUN นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาสอนการ re ID นะครับ รีง่ายมากเกมนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ID ที่ผมรีกาชาไปแล้วนะ แล้วก็ตู้กาชานะครับ มันจะมีตัวละครระดับ UR อยู่นะครับ ที่ 3% นะ ก็จะมี 8 ตัวละครด้วยกันนะครับ อ่ะ ก็ตัวละครจะมี เสี่ยวมีนะครับเสี่ยวมีมิกินะสาวน้อยจากเมืองจีนนะครับ จากเซี่ยงไฮ้แล้วก็ตัวที่เป็นผมทองทองนะครับตัวธาตุลมหน้าตู้เนี่ย มันจะคือน้องคนนี้นะครับ ก็คือ โมริสกิอาเลเซียยูนะครับ คนนี้ก็จะเป็นสาวน้อยมาจากบราซอฟโรมาเนียนะครับ น่าจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ก็คือ คาสุกะชิโฮะนะครับ เป็นสาวน้อยจากยามากาตะนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมี ตัวทาคาโอกะนะครับทาโอกะนี่จะเป็นตัวหน้าตู้ของตัวนี้นะครับ ตัวเวท ทาคาโอกะ ยูกิโกะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาวน้อยจากซูชิโอกะ นะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งคืออาซูมินานากะนะครับ จะเป็นตัวที่ผมเปียๆหน่อยคนนี้ผมเปียสีชมพูนะ แล้วก็ ส่วนน้อง โฮชิยะคันนะจังจะผมสั้นเป็นหูแมว คนนี้นะครับ แล้วก็ตัวผมทอผมยาวที่ผมได้มาคราวก่อนนะครับ ที่เป็นหูคล้ายๆเอลหน่อยคนนี้นะครับ คืออิโคมะอายามินะครับคนนี้ก็จะเป็นสาวน้อยมาจากโอซาก้าเนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุโนะคิราร่านะครับ สาวน้อยจากโตเกียว มีทั้งหมด8คนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการรีไอดีกันก่อน เมื่อกี้มันตกไปคนไหม <laughs> ตกตัวนี้ไปป่ะ นะ เหมือนจะพลาดไปหนึ่งเดี๋ยวนับอีกที หน้าตาคล้ายกัน หน้าตาน่ารักดูแล้วเบลอๆคนนี้ น่าจะเป็นเสี่ยวหมี่หรือเปล่า นะที่มันจะมี น่าจะใช่นะคนนี้ มองอีกมุมหนึ่งแล้วดูไม่ค่อยออกนะครับ โอเค ว่าที่การสุ่มกาชากันก่อนดีกว่า ก็ สุ่มไปแล้ว พอไม่ได้นะครับเราก็จะไปรี ID กันวิธีรี ID ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดที่ไอ้จุดๆขวาบนนะครับแล้วก็กลับไปที่หน้า title กดตกลงนะครับ
ブルーリフレクション。
แล้วก็เลือกที่ตรงจุดๆเหมือนเดิมนี่นะครับเลือกอันรองสุดท้ายนะครับอันที่1 2 3 4 5 6นะ user reset นะครับ กดตกลงนะครับอันสีเหลือง จบครับเสร็จแล้ว reset แล้ว <laughs> ง่ายมากเลยนะก็พอเรา reset แล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาเล่นแล้วก็ตั้งชื่ออะไรใหม่นะครับคือกดเข้าไปนี่คือเจอสุ่มกาชาอีกรอบหนึ่งเลยแล้วก็รับของแล้วก็สุ่มกาชาอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย
お疲れ。
เข้ามานะครับกด
もう一つそれはさ。
เหมือนเดิมอ่านไปแล้วก็สุ่มกาชาแล้ว นะครับก็จะเป็นอันแรกจะเป็นการันตี1ตัวเนาะ ผมลองหลายทีแล้วไม่แน่ใจว่าจะมีได้หลายตัวหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากน่าจะได้ทีเดียวนะ ตรงนี้มันก็จะการันตี1ตัวนะครับ โอ้ infinity อาจจะได้มากกว่า1 skip ไปเลย
どんなに逃げても隠れても無駄だよ。私が見つけるから。
น้องแว่น <laughs> น้องแว่น ตัวนี้เป็นตัวเวทนะครับน้องแว่นทาคาโอกะยูกิโกะนะครับสาวน้อยจากชื่อซิโอกะตัวนี้เป็นเวทหมู่นะครับ ก็ร่างนี้จะเป็นร่างกัดกร่อนนะครับถ้าเป็นร่างปกติก็จะเป็นใส่ชุดนักเรียนเนาะเวลาที่มันแบบถูกไอ้พวก ควันที่มาจากต่างโลกนะครับเข้ามาเนี่ยน้องก็จะเหมือนกับว่า กลายพันธุ์หรือว่า <laughs> มีบางอย่างที่ผิดแปลกไปก็เลยกลายเป็นร่างนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ flag card อันนี้มันเจ๋งนี่เนี่ย <laughs> เหมือนเสื้อจะหลุด แล้วก็กลับไปที่หน้า home นะครับ เมื่อกี้สุ่มไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรา เข้าหน้า home แล้วก็รับเพชรนะครับ
新たそれじゃあ。
รับ present กดผ่านๆไปเลยครับไม่ได้มีอะไร ปั๊บเหมือนเดิมรับทุกอย่าง ก็ได้เพชรมาอีก 7,000 นะครับ แล้วก็ UR อันนี้ ที่เป็น flag card แล้วก็ไปสุ่มอีกรอบอีก2รอบนะครับ ก็จะสุ่มได้ตู้นี้เนาะตู้เดียวเพราะว่าเป็นตู้ที่ใช้เพชรนะครับ ตู้นี้ rate ก็จะออก 3% นะแล้วก็เป็น pick up ตัว อาริเซียแล้วก็น้องเสี่ยวมี่นะครับน่าจะเสี่ยวมี่นะตัว ธาตุน้ำเนี่ย นะครับ โอเคกดผิดโทษ สุ่มไป เอ้ย error มาแล้ว1ตัวแน่นอน UR 2หรือเปล่า เมื่อกี้ตัวเกมมันค้างนะครับแต่ว่ามาดูแล้วผมได้ตัวคีราร่ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัว ธาตุลมนะครับน่าจะเป็นตัวสาย Attack นะตัวนี้ นะครับ ก็โชคดีได้มา2 UR แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปสุ่มอีกรอบหนึ่ง ไป หน้าสุ่มกาชานี่มันจะมีค้างบ้างนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นไอ้ผ่านระบบ โปรแกรมจำลองนะครับมันก็เลย พอเวลากดรัวๆหรือว่า skip อะไรแบบเนี้ยมันก็จะค้างบ้างนะครับ แหมรอบนี้ไม่ออกอะไรเลย ฟึบ มีแต่ ระดับ SR ทั้งนั้นเลย นะครับก็จะเป็น อันนี้แหละตัวเดิมนะครับตัวละครมันจะมีอยู่แค่8ตัวนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นต่างๆนะเวอร์ชั่นกัดก่อนเวอร์ชั่นชุดนักเรียนหรือว่าชุดอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอิโคมะอายามินะครับ แล้วก็คิราร่าจะเป็น SR แล้วก็ ตัวเวทนี่ก็ซ้ำนะ ยูกิโกะนะครับ รู้สึกว่าได้ตัวมาหลายตัวเหมือนกัน โอเค ถ้าเกิดเราไม่พอใจนะครับ ก็อย่างที่บอกก็สามารถกดไปได้ที่ตรงด้านขวานะครับแล้วกลับไปที่หน้า title นะครับ ปึ๊บกดตกลงนะครับแล้วก็ ขวาบนเหมือนเดิมนะครับ
ブルーリフレクション
ตรงนี้แล้วก็
3。
user reset นะครับอันรองสุดท้ายนะอันที่6นะครับ แล้วก็ reset เข้าเกมนะครับแค่นั้นเลยนะแต่ว่าถ้าเราเอาแล้วเนี่ยก็กดเล่นได้เลยนะครับจัดทีมลุยด่านได้เลย เดี๋ยวลองจัดทีมก่อน ขอลองดู2ตัวนี้หน่อยว่าเก่งเปล่า อ้าวทำไมเขาไม่ส่งตัวเวทมาให้เรา เราอุตส่าห์ได้ UR เอา UR เรามา ทำไมเก็บล่ะโอ้เอาไปเป็น sub character auto เกมนี้ยังนะ auto จัดทีมนะครับ นี่ได้มา2คน ไซส์เล็กคนไซส์ใหญ่คน <laughs> โอเค ไปจัดทีมเรียบร้อยนะครับ อันนี้จริงๆเราเอา SR ลงดีกว่านะเนี่ย ตัว SR มีตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวเลือก ฟิลเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์เอาเป็น เรียงลำดับยังไงวะ เลือกเฉพาะ SR ก็ได้ เอาตัวจิ้งจอกไฟมา แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ ตัวลมอย่างอเลเซียก็ได้ โหจริงอยากยัดไฟอีกตัวนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเอาลมไป2ตัว นี่ทีมไฟคู่ลม ไปแล้วก็ไปลองลุยดู สักด่าน
や
ลอง skill น้องหน่อย ตรงนี้เป็นตัวเพื่อนใช่ไหม
頑張って。
กัมบาเตะ ลุย อ่ะตรงนี้มีระบบธาตุบอกนะครับไฟชนะลมลมชนะดินดินชนะน้ำแล้วก็น้ำชนะไฟเนาะ ชอบเพลงฉากสู้มากเลยมันแบบ
用意はいい？
เพราะดีเพลินดี ไอ้โหคิราล่าเรามีอะไรอยู่ที่หลังเนี่ย ปีกมังกรเหรอ
いいね。
โหอย่างอลังอะ Acid Charge
頑張っ。
ปึ๊บ skill ยิง
燃やしてやる。そこだ。
เบรกไปแล้วก็ตีธรรมดาไป
いけ！
โอ้ศัตรูต้านทานธาตุลมด้วย
展開。
เอ้ย ulti มาแล้วจะเป็นของตัวนี้ฮะ เมนแล้วกัน จึ๊บ ดาบจิ้งจอกไฟ อ๋อจิ้งจอกไฟนี่คือเสี่ยวมี่นี่เอง มา skill ของคิราร่า
勝つためなら躊躇しない。
อ๋อเป็น skill ulti เป็นตัวเวทเหรอ
ズドンと。
โอ้โหปืน แต่ว่าศัตรู resist หมดเลยต้านทานลมฮะ นี่ ulti ตัว
終わらせる。
ไฟเรา นี่คือการโจมตีของยูกิโกะ
設置。発射。
แหมจริงๆเราน่าจะได้แบบตัวไฟสัก2ตัวนะ
お疲れ様。
มันจะเข้ากันกว่านี้แต่ยูอิโกะก็น่ารัก เป็นน้องแว่นที่ถอดแว่นแล้วน่ารัก อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้สอนการรีนะครับแล้วก็แนะนำตัวละครของเกม BLUE REFLECTION SUN นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันส่วน tier list เนี่ยเขายังไม่มีนะครับ
お疲れ様。
ก็เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งก่อนว่าจะมี tier list อะไรออกมาแต่ผมว่าเอาเป็นตัวแบบ S ตัว UR นะมาสัก2ตัว3ตัวนี่ก็พอเล่นได้แล้วนะครับในช่วงแรกเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ